โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาในการรักษาอาการปวด ซึ่งวันนี้แน่นอนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลนะคะ ท่านเป็นประธานคณะทำงาน สร้างความเข้มแข็งประชาชนด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุผลมาอยู่กับเราเช่นเดิม สวัสดีค่ะอาจารย์ขา
สวัสดีครับ
หญิงว่าหลายคนโยนยาตระกูลเออร์กอตทิ้งไปแล้วเรียบร้อย
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนี่ยที่ประเทศอังกฤษก็ยุติการจำหน่าย
ค่ะ อ๋ออังกฤษก็ยุติเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ยุติที่ออสเตรเลียแคนาดาแล้วก็นิวซีแลนด์
โอ้ก็หลายปีแล้วนะอาจารย์
แล้วก็หลายประเทศใช่
สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ด้วยเหตุผลที่เราพูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้ยังมียาอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นยาซึ่งประชาชน
ค่ะ
ที่ปวดด้วยจิปาถะเหตุอะจิปาถะเหตุ
จิ
ปวดเข่า <laughs> ปวดหัว
จิปาตะเหตุ
ปวดอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาคิดว่าเขาปวดเยอะ
ค่ะ
เขาก็จะรู้จักยาตัวนี้นะ
ค่ะ
ที่ชื่อทรามาดอล มันก็เป็นยาซึ่งก็แก้ปวดได้ดีจริงเนาะ
อืม
มีความสามารถในการแก้ปวดระดับปานกลางถึงปวดมาก พอเราฟังคร่าวๆว่าเออมันแก้ปวดระดับปานกลางถึงมาก ด้วยเหตุผลประการหนึ่งก็คือว่ามันเป็นยาในกลุ่มที่เราเรียกว่าโอปิออยด์มันก็ออกฤทธิ์ประมาณหนึ่งในสิบถึงหนึ่งในหกความแรงความสามารถในการออกฤทธิ์เนี่ยของมอร์ฟีนนะแต่มันก็ยังออกฤทธิ์ได้ดีตามสมควรนะครับแต่นี้
อืม โอ้ค่ะ ค่ะ
เมื่อประชาชนรับรู้ว่าเออมันเป็นยาที่ออกฤทธิ์แก้ปวดได้ค่อนข้างดีนะ
ค่ะ
ก็เลยปวดจิปาถะอะไรก็จะเอาอันเนี้ยมาใช้แต่
อืมปวดหัวปวดตัวปวดเข่าปวด
เขาเขาก็คิดเอาเองเขาก็มาใช้ซึ่งกำลังจะบอกต่อไปนี้ว่ามันไม่เชิงนะ
เอวอะไรได้หมดค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ไมเกรนเนี่ยเป็นการปวดที่รุนแรง เพราะว่าคำจำกัดความที่หนึ่งอ่ะมันต้องปวดรุนแรง
อา ค่ะค่ะค่ะ
เมื่อปวดรุนแรงเนี่ยเขาก็บอกไม่เอาแล้ว
ตุ๊บ
ยานี้ก็ไม่เอา อันนั้นก็อันตราย เอานี่แหละทรามาดอล
ๆอืมเพราะอาจารย์ไม่ให้ใช้
แต่
Ergot นี้ก็มาใช้ทรามาดอลแทน
ถูกก็เราพูดไปพูดไปเขาบอกฉันไม่รู้จะใช้อะไรฉันก็ใช้ทรามาดอล
อา
เราก็เลยมาพูดทรามาดอลให้ฟังว่า แต่ทรามาดอลเนี่ยถูกเขียนไว้ในตำราแล้วเอกสารทางการแพทย์กับคำแนะนำเวชปฏิบัติทั่วโลกเลยนะว่า
อืม
อย่าใช้ในไมเกรน
อ้าวเหรอคะ
ใช่ด้วยเหตุที่เราจะพูดต่อไปว่า ในเมื่อมันมีความสามารถในการออกฤทธิ์ทำนองคล้ายๆกับยาพวกเข้าฝิ่นต่างๆ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็ต้องมีฤทธิ์ตามมาอันหนึ่งที่เรียกว่าฤทธิ์ในการเสพติดและการติดยานี่มีความหมายว่าเราต้องเพิ่มปริมาณยาขึ้นเรื่อยๆและและนี่นี่คือการจำกัดความของการเสพติดเหมือนบุหรี่ไง
อ๋อ อ๋อจเหรอคะอาจารย์ อา
เริ่มแรกมวนเดียว
ค่ะ
ต่อมาหนึ่งซอง อันนี้คือคำจำกัดความที่หนึ่งใช่คำจำกัดความที่หนึ่งคือปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะต่อไปเป็นคอตตอน ค่ะ
เพื่อให้ได้ความรู้สึกเท่าเดิมที่เราประสงค์นะ
อื
ข้อที่สอง
ม
ถ้าเราจะถอยเนี่ยมันไม่ยอม
มันติด
นี่เรียกว่าใช่
อา
มันจะหงุดหงิดอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยนี่คือฤทธิ์ของการเสพติด
อา
แล้วมันเกิดผลเสียอะไรบ้างนะเจ้าทรามาดอลเนี่ย
อาค่ะ
ในคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเมื่อใช้เม็ดแรกเนี่ยจะรู้สึกแย่มากเลย คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวเวียนอยู่ไม่ได้เลย
อุ๊ย เหมือนฝิ่นน่ะ อา
ยาแต่ละชนิดมีผลข้างเคียงอยู่แล้ว อันนี้กำลังพูดว่าผลข้างเคียงข้อแรก
ค่ะ ค่ะ
ของทรามาดอลเนี่ยที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็คือคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
คลื่นไส้อาเจียน
ซึ่งบางคนเป็นอย่างรุนแรงเลย
อืม ๆ
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ๆ ๆ แล้วแต่คนแพ้ไม่แพ้
อ่าบางคนก็กินแล้วก็ไม่เห็นเป็นไรอ่ะแต่ว่าบางคนก็เป็นแบบนี้
อาๆค่ะ
อันที่สองเจ้าทรามาดอล
ค่ะ
ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะไปเปลี่ยนโครงสร้างวิธีรับความเจ็บปวดในสมองของเราที่เรียกว่า pain receptor
อือฮึ
แล้วทำให้ยาแก้ปวดอื่น ๆ ที่เราใช้เนี่ยจะมีฤทธิ์
ไม่ได้ผล
จะมีฤทธิ์น้อยลง
อ๋อ เหรอ โอ้มัน
ใช่ มันมันส่งผลเสียมันส่งผลเสียให้ทำให้การใช้ยาแก้ปวดอื่น
ร้ายกาจขนาดนั้นเลย
ๆ เนี่ยได้ผลน้อยลง ข้อที่สามก็คือว่ามันจะทำให้คนเนี่ยที่ปวดเนี่ยปวดถี่ยิ่งขึ้น
ค่ะ
มันคล้าย ๆ กับมันบอกว่ามากินฉันอีกเถอะ
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยจะคล้ายๆกับอีกข้อหนึ่งที่จะพูดต่อไปที่เราพูดว่าการใช้ยาแก้ปวดบ่อยหลายครั้งในหนึ่งเดือนเช่นยาบางชนิดเนี่ยวันเว้นวันคือ
อือฮึ
สิบห้า ครั้งในหนึ่งเดือนเนี่ยเรียกว่าเยอะเกินเหตุแล้วนะ
อือฮึ
ยาบางชนิดเนี่ยเกิน สิบ ครั้งในหนึ่งเดือนเนี่ยเยอะเกินเหตุแล้วนะ เช่น ergot เนี่ยสิบ
อืม อืม
เป็นต้นอย่างเงี้ยนะ เจ้ายาตัวนี้มันนำไปสู่การใช้ยาแก้ปวดบ่อยเกินความจำเป็นเนี่ยได้ง่ายกว่ายาอื่น เราเราทบทวนนะหนึ่งคลื่นไส้อาเจียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองเสพติดนะครับ
ค่ะ
อันที่สามลดความสามารถของยาแก้ปวดอื่นนะครับอันที่สี่ทำให้เรา
อาค่ะ
recurrent ปวดแล้วปวดอีกปวดบ่อยขึ้น
ใช้บ่อยอาๆ
ปวดบ่อยขึ้นก็ตินบ่อยขึ้น
ค่ะ
อันที่ห้าเนี่ยเมื่อใช้แบบนี้มันก็จะนำไปสู่ที่เรียกว่า เอ็ม โอ เอช คือ medication
โอเวอร์อา
overuse headache overuse ก็คือใช้บ่อยเกินไปเนี่ยได้ง่ายกว่ายาตัวอื่น แค่ ห้า ข้อนี้มันก็เป็นเหตุพอสมควรแล้วแหละที่เรา
ที่ไม่ควรใช้
ไม่ควรใช้ในไมเกรน
อา
อ่าเป็นต้นนะครับ ซึ่งจริงๆยังมีข้ออื่นๆอีกแหละแต่ว่า
ค่ะๆอา ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวต้องมาใช้อะไร พักครู่หนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ใช้ในไมเกรน ควรจะใช้กับการปวดส่วนไหนกลับมาคุยกับอาจารย์หมอพิสนกันต่อค่ะ
อ่า
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา